เฮ้ยก้อย โต๊ะเต็มว่ะเอาไงอะ
นั่งกับไอ้บอลไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากนั่งว่ะมึงรู้จักเหรอไอ้บอลน่ะ
อยู่ sec เดียวกับฉันไม่สนิทแต่ก็นั่งได้
เป็นย้าย sec เถอะเดี๋ยวเรียน sec เดียวกับมันเลย
มึงสองคนนี้ขอให้เอ้ยนั่งด้วยนะ
อ๋อนั่งเลยครับ
เออ
เอ้ย
ดื่มอะไร
ซีวิต 4,000 เครื่องดื่มวิตามินซีสูตรใหม่อัปเกรดวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม
เฮ้ยซีวิต 4,000 มันพันอะไร
ก็ซีวิตสูตรใหม่ที่ 4,000 ก็เพราะเพิ่มวิตามินซีเป็น 1,000 มิลลิกรัม
วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมมันดียังไงวะเพื่อน
ก็วิตามินซีเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราไงเพื่อน
อ๋อดีดีดื่มง่ายๆได้ประโยชน์เต็มๆ
วิตามินซีเนี่ยมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระและก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสดชื่นขึ้นอีกด้วย
แกนี่ความรู้เยอะจริงๆนะโตขึ้นไปจะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ปะเนี่ย
ไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็รู้ได้เอาไปกินเลยซีวิต 4,000
แล้วมีรสเดียวเหรอฉันเบื่อขี้อ่ะ
ขี้เบื่อ เขามี4รสชาติด้วยกันนี่เลยรสชาติใหม่รสเสาวรสแต่ถ้าแกเนี่ยอยากได้แบบชอบรสอื่นก็เลือกได้เลย
เฮ้ยแล้วน่าดื่มทั้งนั้นเลยอ่ะเอามาจากไหนเหรอ
ฉันกรอกอยู่หลังบ้านน่ะ
โอเคงั้นกรอกมาให้ฉันด้วยรสละขวด
ยอกถ้าอยากกินแล้วก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย
เยี่ยม โอ้ย
สดชื่น ดื่มซีวิต 4,000 วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมดื่มทุกวันมีประโยชน์ทุกวันวิตามินซีสูงขึ้นแต่ราคาเท่าเดิม
ถ้าแบบนี้นะฉันจะเหมาให้หมดเลยเย็นนี้
4 รสชาติ
น่ากินมากเลยแต่ตอนนี้มีเรื่องอื่นอีกเรื่องที่สนใจอยู่เหมือนกันสนใจมากเลย
ไป
ก้อย สมมติว่าถ้ากูจ้างมึง20 บาทให้ตบหัวไอ้บอลเนี่ยมึงทำไหม
มึงบ้าไปเนี่ยเติ้ล กูจะไปตบหัวมันทำไม
20 บาทนะ
ไม่เอาใครจะทำ
แปน
อะว่า
ถ้ากูจ้าง100อะ เตะตัดขายต่อ เอาให้ก้วมเลยนะ มึงทำไหม
มึงบ้าปะเนี่ยฮะมึงโรคจิตปะอยู่ๆคือมึงจะจ้างใครแล้วคืออยู่ๆให้ไปทำกับคนอื่นเนี่ยมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยฮะใครจะไปกล้าทำ
เออไม่ทำก็ไม่ต้องด่าขนาดนั้น
มึงอะแปลกแล้ว
ไอ้เบ้โอ้เหมือนโต๊ะเต็มว่ะ ไปไหนก็ไป เออ
ไป
ให้ไวให้ไว อ่ะนั่ง
ที่ก็ว่างเป็นหวง เฮ้ย
ไอ้แปน
อะไร นี่กูอยู่ได้เนี่ยกูจะอ่านจบไหมเนี่ยหนังสือเนี่ยฮะ
เออกูมีงานให้ทำ
อะไร
สมมติกูจ้างมึง500เนี่ย ให้ไปตะโกนด่าโต๊ะนั้นว่าไอ้สัตว์มึงกล้าไหม
ไอ้เติ้ลมึงบ้าปะเนี่ย นี่มึงดูหน้าเขาด้วยหน้าโคตรโหดเลยกูไปตะโกนด่าเขานี่กูจะกลับมาไหมเนี่ย
500เลยนะเว้ย
ไม่เอา
ไอ้ก้อยมึงเอาวะ
บ้านมึงสิ
เออ จะมีใครทำว่ามึงบ้าปะเนี่ย
ไม่มีใครกล้าเลยเหรอวะใครมันจะกล้าบ้างวะ
ไอ้ตั๊ด
ไอ้บอล ทำไรอ่ะ
ไอ้ห้า ไอ้นี่มันห้าวเว้ย ไอ้น้องเมื่อกี้ว่าไงนะ
เมื่อกี้ผมบอกว่าไอ้ตั๊ด ครับ
เหมือนอยากจะโดนสหบาทาซะแหละ เฮ้ย
อะไร
ให้มันรู้ตัวให้มันรู้ตัว
ยังไง
ตบผมทำไมครับ
อะไรนะ
พี่ตบผมทำไมครับ
มันถามแล้วว่าตบมันทำไมพี่สื่อพี่พูดว่าอะไร
พูดอ๋อผมพูดว่าไอ้สัตว์ครับพี่
เหวี่ยง
เวียง
สัตว์คือเอาทั่ว
อะไรครับพี่
ไปจบไปขาไปล่วงล่วงล่วงเสยไป เสยไป
เรื่องใหญ่เหรอวะไอ้แฟน
เสยไปเสยไป
พี่อย่าทำครับตำรวจมาพี่ตำรวจ
ฝากไว้ก่อนนะ ไป
มาเอากี่โมงครับพี่
จัดลูกท้ายได้ลูกท้ายสุดท้าย หวานหวานเฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยตัน
ทำไมแบบนี้เลย
อะไรเกี่ยวอะไร
เกิดอะไรเอาเลยเกิดอะไรขึ้นวะ
กูจะไปรู้เหรอ
บอลก็ทำอะไรของแกวะ
เอ้ยบอลทำอะไรวะ
ไหวปะเนี่ย
ไหว500แล้วล่ะ
ฮะ
500ที่อะไรมึง
ก็เมื่อกี้ไงที่นายพูดอะ
ว่า
ถ้าใครไปด่าไอสัตว์ก็จะให้500เราพูดไอสัตว์ตั้ง3รอบอะ1,500แล้วมั้ง
กูพูดไปแฟน
แต่ไอแฟนมันไม่กล้าไงเรากล้าไง
เอา
500
กูไม่มีว่ะมีแต่แบงค์พัน
กูมีทอน
เออโห
โอ้ยเฮียแบงค์500เต็มเลย
แบงค์500เพียบเลยอะ
แต่500มึงเยอะจังวะ
ก็ถ้าใครให้เราทำอะไร500เราก็ทำแบบนี้ตลอดแหละ
ทำอะไรมาแล้วบ้างวะ
โอ้ยก็โดนกระทืบบ้างเอารถเหยียบบ้าง คุ้มนะ
คือมึงทำเป็นอาชีพเลยเหรอ
งั้นกูจ้างมึง500ได้ป่าวะ
ทำอะไรเพื่อน
ส่งเงินปึกนั้นให้กูอะ
ได้สิสิ นี่
ไปดีกว่า
500
ไอ้เติ้ล
อะอะไร ทำไม
หาในสัตว์หาร
ตะกี้พวก
เฮ้ยกู
แม่มึง
กลับไปฟ้องมันนะกูกลับไปฟ้องมันนะ
ที่เมื่อกี้กูบอกว่ามึงทำอะไรมึงไม่ทำกูจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปซื้อซีวิตดื่ม
มันเหมาหมดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยรอกูด้วยไอ้ต้น
รอกูด้วย
ไอ้ต้นรอ ไอ้ต้นรอกูด้วยไอ้ต้น